สวัสดีครับทุกคนครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะกลับหัวหรือเปล่า กลับหัวดีกว่า สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างเนาะไม่ได้เจอกันเดี๋ยวปรับกล้องนิดนึงอะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะฮะสวัสดีครับสวัสดีโอ้ แป๊บนึงนะครับ ปิดอันนี้ก่อนสวัสดีครับลิซี่อุ้มบุญอยู่ด้วยนะครับส่งเสียงด้วยเถอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับได้ยินไหมครับได้ยินลิซี่อุ้มบุญไหมครับ ได้ยินไหมครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับทุกคนนะฮะสวัสดีนะฮะ นะครับเพิ่งซื้อใหม่ๆฮะคือช่วงนี้ นะครับ <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับคนที่เข้ามารับชมนะครับผม สวัสดีทุกคนจริงๆนะเห็นภาพผมไหมเห็นภาพผมชัดไหม ถ้าเห็นภาพผมชัดกดหนึ่งนะครับ ชัดไปเนาะได้ยินครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะเป็นยังไงกันบ้างช่วงนี้ฝนตกนะครับก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะ คิดถึงทุกคนนะครับคนดูเข้ามาดู3คนครับสวัสดีนะฮะ
ตกใจแม่งเกงลิงใครพลาดดู
ใครดู
เกงลิงใครพลาดดู
โอ้โหสวัสดีครับเจสี่
ตกใจยุ่งน้ำ
ครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ28คนดูสวัสดีด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปเซ็นทรัลก่อน
ฮะไปไหนเนี่ย
ไปเซ็นทรัลก่อน
โอเคเจอกัน
เปิดยังไงวะเนี่ย
เปิดได้ไหม
เออนั่นแหละ สวัสดีนะครับร้องเพลงหน่อยโอ้ยังเพิ่งทำไมค์ครับเดี๋ยวว่าจะลอง
ก่อนได้เดี๋ยวมาก่อน
กลับหัดมาร้องสวัสดีครับสปป.ลาวสวัสดีด้วยนะฮะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ FC ทุกคนพิจิตรนะครับสวัสดีนะครับ วันนี้ไม่จูตับเหรอเดี๋ยวจูตับรอเลยนะครับผมทำไปแล้วนะครับแต่รอลงนะครับ รับรองคำใหญ่ๆครับแซ่บหลายขุดได้นี่ครับสวัสดีครับพี่อายุเท่าไหร่ไม่ตอบนะครับพี่ไปอีสานเขียวเอาไหมแน่นอนครับเจอกันทักกันได้นะครับ <laughs> นะครับแต่ขอก็ อย่าขอแบ่งนะครับก็งบน้อยอยู่ครับแต่พี่อาจจะขอแบ่งน้องก็ได้นะครับมาทักนะครับพี่กล้ากินจุตับหมูไหมไม่กินนะครับตับหมูไม่กินนะครับ นะครับพี่อายุเท่าไหร่ไม่บอกนะครับขอประทานโทษทีนะครับสวัสดีครับชอบโคตรได้ขอบคุณมากครับได้ยินข่าวว่าแฟนอะไรนี่อก แฟนอะไรแฟนเอ็ม อะไรเด้อไม่เห็นว่ะ
เดี๋ยวนึง อ๋อไม่เน็ตช้า
แป๊บนึงนะครับ แตกฟันแล้ว3 ซี่ใช่ไหม
แฟนเอ็มหกล้มปากแตกฟันหักสามซี่ใช่ไหมคะ
โอ้ไม่เป็นไรครับปูนแตกครับฟันยังอยู่ครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีนะครับคนดูนะฮะอยากเจอว่ะพี่ FC ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวไปอีสานเขียวได้เจอกันนะเดี๋ยวเดือนหน้าไปภูทับเบิกนะฮะ สวัสดีครับศรีสะเกษสวัสดีครับสวัสดีนะครับพี่สวัสดีศรีสะเกษด้วยนะครับสวัสดีครับนะครับ สวัสดีนะครับ นะครับเป็นยังไงกันบ้างฮะช่วงนี้แต่ละคนแบบ คิดถึงหายคิดถึงไหมเพราะว่าผมทำคลิปวิดีโอแบบเหนื่อยมากเลยจริงๆนะแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์สดคุยกับทุกคนนะอยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้างสัญญาณชัดไหมนะ เต้นให้ดูหน่อย อยากจะเต้นอยู่ครับแต่ไม่รู้จะทำยังไงครับผมเต้นไม่ค่อยเก่งนะอายนะครับวันนี้ก็ เหนื่อยๆครับ ยังไงเจลิงยังไงเจลิงจะไปอุดร พี่เอ็มพาไปเที่ยวหน่อย ที่ไหนครับอยากไปที่ไหนเนาะเที่ยวไหนชอบแบบไหน เดี๋ยวต้องทักมาทางเพจนะครับ ทำคลิปหมูกรอบอีกหน่อยครับหมูกรอบเดี๋ยวจัดให้นะครับเพราะว่าเอ้ยเราทำไปยังเธอ EP ที่แล้วเราทำหมูย่างใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวทำหมูกรอบให้นะรับรองว่าอร่อยแน่นอนเลยครับจริงๆนะที่เด็ดปากเลยยังพูดอร่อย <laughs> พี่ครับซอยจู้หน่อยทำไปแล้วนะครับเดี๋ยวลงเอาอากาศนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจริงๆ <laughs> สวัสดีครับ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 สุโขทัยนะครับพี่ครับสวัสดีนะฮะ โกออยนะครับ พูดโคตรได้หน่อยโคตรได้ครับนี่ <laughs> นะครับเดี๋ยวให้พี่ซิวมุนอ่านนะเธออ่านมาดิ เมื่อไหร่พี่จะจู้ไปแล้วนะครับรอลงอยู่นะครับไม่รู้ว่าวันไหนต้องรอดูนะครับก็ทุก6 โมงนะครับต่อไปนี้รายการผมจะทุก6 โมงนะครับอาจจะเสริมเติมแต่งก็จะประมาณ ลงเวลาตอนกลางคืนหน่อยให้ทุกคนได้ดูกันนะเพราะตอนกลางวันรู้สึกว่าทุกคนไม่ได้ว่างเนาะทำแต่งานเนาะสบายดียี่หวัดดีนะครับสป.ลาวด้วยนะครับทุกคนด้วยนะครับไปอุดรปีใหม่ครับเจอกันนะฮะว่างๆก็มาเที่ยวกันนะครับกินจุนะฮะเดี๋ยวจัดให้นะครับ นะครับพี่คนที่ไหนคนอุดรครับคนอุดรนะพี่ชื่ออะไรชื่อเอ็มครับสวัสดีครับ กบน้อยสาวกาฬสินธุ์นะครับติดตามอยู่นะ <laughs> พี่เอ็มโชว์ ลิ้นมังกรหน่อย
พี่ลินชอบเอ็มเวลาใช้ลิ้นมังกรมากค่ะลินเสียวค่ะเอาไปใส่กันตอนไหนเล่าเลย
โอ้ โอ้ เคยหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยขนลุกเลยอ่ะ ปวดไข่ยังไงไม่รู้ผมเลยชอบพี่กินมีความสุขขอบคุณมากครับก็ไม่ได้เฟกได้อะไรนะครับแต่ก็มีความสุขกับการกินมากช่วงนี้แต่ก็พยายามอยากจะลดหุ่นอยู่ก็ตอนนี้ก็เดินออกกำลังกายเบาๆนะครับร้องเพลงให้ฟังหน่อยโอ้ยังไม่พร้อมนะครับพี่อายุเท่าไหร่ขอไม่ตอบนะครับแก่แล้ว เขาไปนาเว้ยสวัสดีครับสวัสดีครับก็ตอนช่วงนี้ก็ ทำคลิปวิดีโอนะฮะเหนื่อยก็คิดถึงทุกคนนะไม่ได้ไลฟ์สดนานคิดถึงคิดถึงนะ นะครับ เอ็มจำลิ้นได้ไหมคะ
เอ็มจำลินได้ไหมเมื่อ4 ปีที่แล้ว
จำอะไรนะชื่ออะไรนะครับ
ชื่อลิน
ลินเหรอครับ4 ปีที่แล้วอยู่ที่ไหนครับ ผมอันนี้ลินอยู่ที่ไหน ขอเตือนความจำนิดนึงหน่อยพี่สูงเท่าไหร่สูง ความสูงครับ ความสูงตัวผมความสูงนะครับพี่ลองพูด คำว่าอร่อย <laughs> อร่อยให้เหมือนกัน นะเนี่ยครับผมครับ ผมเป็นกำลังใจให้สวัสดีครับครับขอบคุณมากนะครับ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเดี๋ยว หาลองทำดูครับขอโทษนะครับพี่เอ็มพี่อ้วนขึ้นหรือเปล่าใช่ครับผมยอมรับเลยครับกินแซ่บกินนัวครับกินแบบโคตรได้เลยแหละช่วงนี้แหละสายย่างสายย่างสายย่างต้องมาแล้วอันดับแรกเลยช่วงนี้สายย่างกำลังอร่อยนะร้านใหม่อยู่ไหนอยู่ซอยจีนนะฮะตรงกลางสะพาน นะครับ
ก็ถามว่าพี่เอ็มสูงเท่าไหร่
สูง175ครับ175นะครับนะครับ นะครับน้ำหนักไม่ต้องพูดถึงนะครับน่าจะ100นิดนึงครับผมพี่เอ็มแจกอะไรเนี่ยแจกเรือหน่อย หืม ถ้าแจกเรือนี่ถ้าเรือฟอยพี่ไม่นิยมนะถ้าแจกบ้องพี่จะแจกอยู่แล้วพี่เคยแจกไปแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะหาอะไรมาแจก FC เหมือนกันนะดีไหมเผื่อเล่นเกมด้วยกันถ้าใครตอบคำถามถูกนะฮะผมชอบพี่ตรงพูดคำว่าโคตรได้ครับมันสุดที่ตรงนี้แหละจริงๆนะครับพี่จำผมได้ไหมที่ได้เมียอยู่บ้านเชียงพิน
เคยไปตัดผมอยู่ร้านเก่า
เคยได้ตัดผมอยู่ร้านเก่าอ๋อไอ้แฟนเก่าอ๋อไอ้หญิงเหรอ เออเออจำได้แล้วจำได้แล้ว เป็นยังไงบ้างครับ <laughs> ก็เลิกลากันไปด้วยดีนะฮะก็ขอโทษขออภัยด้วยที่ทำให้เจ็บช้ำอะสมัยตอนนั้นยังเด็กอยู่นะครับ ก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะฮะเรื่องความรักนะครับ จริงยังรักพี่เอ็มเหมือนเดิม ครับผมครับ
เออวันนี้เนี่ย
ใครวะ <laughs> เดี๋ยว ใครวะ Free Fire กากาก อะไรเนี่ย Free Fire อะไรเนี่ย
พี่ฟรีไฟกากไม่มีคนเล่นหรอกอ๋อ
ไม่มีคนเล่น หลานกูเปล่าวะเนี่ย พี่พูดว่าอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยอร่อยจริงๆนะ บ้านพี่อยู่ไหนอยู่แถวสนามบินอุดรนะฮะขอให้ล้าน sub ไวๆขอบคุณมากจริงนะครับขอบคุณจริงๆนะ ขอบคุณครับทุกคนนะครับจริงๆนะ เรากลับมารักกันเหมือนเดิมได้ไหมไม่ได้ครับพี่มีเมียใหม่แล้วนะครับขอโทษทีนะครับ จริงๆนะ ก็ไม่อยากทำให้แฟนเสียใจนะครับมันอายุมากแล้วครับ ไม่อยากเริ่มต้นใหม่นะครับขอโทษนะฮะ ไม่ทำไมถึงผมได้เมียอยู่เชียงพินอ๋อขอโทษขอโทษขอโทษเคยมาตัดผมครับร้านเก่าครับว่างๆมานะฮะซอยจินตคามนะฮะถ้ารักกันชอบกันมาอุดหนุนกันด้วยนะฮะคนที่อยู่ซอย คนที่อยู่ที่อุดรหรืออยู่ใกล้เคียงที่จะพอมาตัดผมได้นะฮะ80 บาททุกทรงฮะตัดได้หมดยกเว้นตีลังกาตัดนะครับผมทำให้ไม่ได้นะครับผมไม่ได้เรียนตีลังกามานะครับได้ทุกทรงฮะจริงๆนะครับ สาวอุดรสวยไหมก็สวยครับอาจช่วงนี้ก็จะออกไปทางอวบๆหน่อยนมใหญ่ เวอร์ครับจริงๆช่วงนี้ดันกันสนั่นหวั่นไหวเลยฮะที่สถานที่เที่ยวเยอะครับช่วงนี้นะครับ แล้วเอ็มมีความหวังกับลิกทำไม
แล้วเอ็มให้ความหวังกับลินทำไมลินเสียใจ
โอ้ขอโทษด้วยนะครับมันเป็นเรื่องเก่านะครับนี่น้ำหนัก
เอ็ม
เมาอะไร
ใครมีเมียด้วย
โอ้นานแล้วเธอจริงๆพี่ไม่มั่นใจนะ
จริงๆเหรอคนนี้ เคยคบกันเหรอเคยคุยกันเหรอ
พี่เป็นยังไง
พี่คนจังหวัดไหน
คนจังหวัด อุดรฮะ จะไปทำจมูกตอนไหนต้องใช้ก็เดี๋ยว ซื้อนู่นซื้อนี่เสร็จก่อนนะครับก็สักพักก็จะ เริ่มอยากจะทำแล้วเดี๋ยวต้องลดน้ำหนักทำนะเพราะคุณหมอก็เตือนมาฮะแนะนำร้านหอยทอดหน่อยร้านหอยทอดอยู่แถวเรือนจำนะหรือว่าอยู่ หน้าคอนโดอะไรนะเธอหน้าคอนโดเลยนะ
หน้าคอนโดอะไรนะกระปะพฤกษ์
กะลาปะพฤกษ์อะอร่อยนะจริงๆต้องสั่งให้ได้เลยนะครับ พี่เอ็มเคยมีเมียกี่คนนะประมาณ6-7คนนะครับไม่เกินนี้ครับเชียงใหม่อุดรกรุงเทพไม่เกินนี้นะครับ ที่นู่นฝนตกไหมตกนะครับช่วงกลางคืนนะทำ YouTube ได้รายได้หลักไหนหลักหมื่นอยู่นะครับไม่ได้เยอะครับคนได้หลักแสนก็หลักแสนเขาคงจะไม่เป็นอย่างนี้ฮะคงจะร้านใหญ่กว่านี้นะครับ <laughs> พี่อายุเท่าไหร่ขอไม่ตอบนะครับจริงๆนะ ก็คุยกันได้นะครับทุกคนนะฮะก็ขอบคุณนะทุกคนที่สนับสนุนทุกวันนี้นะครับจริงๆนะสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีนะครับ ครับ พอเถอะเอ็มลิงก็เก็บความทรงจำดีๆโอ้จบเถิด <laughs> ทุย พี่เอ็ม
หล่อ
1 ปีมีกี่วัน1
อ่ะ
ปีมีกี่วันเธอโคตรได้สวัสดีชายบาร์เบอร์ด้วยนะฮะ
หนึ่งปีมีกี่
เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้หนึ่งปีมีกี่วัน
365 วัน
365 วันนะฮะลาบเทาให้ดูหน่อยโอ้ย ลาบเทาเดี๋ยวต้องลาบอึ่งดีกว่าลาบอึ่งเดี๋ยวจะแบ่งคนละครึ่งให้ลิซี่อุ้มบุญกินด้วยนะฮะสวัสดีชายบาร์เบอร์ด้วยนะฮะ พี่อยู่จังหวัดไหนอยู่อุดรนะฮะพี่ทำมาอาชีพอะไรทำช่างตัดผมนะครับแล้วก็ว่างๆก็ทำ YouTube แต่หลัก YouTube เริ่มเป็นงานจริงแล้วครับ <laughs> พี่กินข้าวให้ดูหน่อยครับก็เดี๋ยวกินนะฮะไปดูเทปหลังๆได้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าชอบกันนะครับ
ผัดไทยสลับวันอร่อยไหม
เต้นให้ดูหน่อยครับเดี๋ยวให้ถึง150,000นะถ้าผู้คนกดแชร์แล้วผู้ติดตามถึง150,000เดี๋ยวพี่จะเต้นให้ดูนะครับออกสักสเต็ปสักช่วงหนึ่งสงสัยต้องไปรถแห่
ไม่ใช่
โอ้โคตรได้สวัสดีนะครับทุกคนนะฮะ สวัสดีนะครับพี่เอ็มสู้ๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะทุกคนที่ให้กำลังใจนะฮะวันที่เศร้าหรือวันอะไรต่างๆก็ดีใจฮะที่ทุกคนแบบอยู่ข้างกันจนถึงตอนนี้กำลังจะ130,000แล้ว YouTube เพจ 60,000 TikTok 80,000 ขอบคุณมากนะครับจริงๆนะฮะผัดไทยสว่างคำ
อร่อยไหม
โอ้สวัสดีครับอร่อยจริงไหมอร่อยจริงฮะเพราะสูตรเขาจากภาคกลางนะแนะนำให้ไปกินกันได้อร่อยมากจริงๆ
อร่อยไหม
ผมขอตัวไป
อืม
ก่อนนะครับครับเชิญครับทำงานเช้าครับอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับผม เจ้าเป็นคนที่ไหนคนอุดรนะครับ คนอุดรนะอยู่แถวในเมืองนะฮะเจ้าเห็นหน้าเมียพี่เอ็มอยากเห็นหน้าเมียพี่เอ็ม เนี่ยลิซี่อุ้มมุนฮะนี่นะฮะอยู่โต๊ะ barber นะฮะ ก็ตรงช่วงนี้ก็ ซ่อมฟันแล้วนะครับฟันก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องห่วงสุขภาพฟันนะครับ
อย่าสร้างกระแส
FC จากเชียงใหม่สวัสดีนะครับจบเรียนจากม.พายัพนะครับไม่จบครับ <laughs> เอ็มเห็นลิกไม่มีค่าครับเอาล่ะครับลิกครับใจเย็นนะครับค่อยหลังไมค์คุยกันนะครับทักมานะครับ <laughs> อยากรู้ว่าไผ่นะ
อยู่ไหนเนาะ
<laughs> ดีครับ ก็ตอนนี้อากาศเราก็ช่วงอากาศตอนนี้ต้องประชาสัมพันธ์นิดนึงนะอุดรมีแข่งเรือนะครับก็เชิญจังหวัดใกล้เคียงมากินมาเล่นได้นะงานโอท็อปเยอะซะเหลือเกินนะงานโอท็อปจัดที 2-3 ที่นะครับผมก็งงเลยนะทีเดียวนะครับ พี่ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเดี๋ยวขอเซต รอบหน้าแล้วกันนะฮะ FC จากเยอรมนีนะฮะจากฮัมบูร์กหรือว่าบาเยิร์นมิวนิกนะเนี่ย FC จากกาฬสินธุ์สวัสดีนะครับ FC จากอุดรธานี เด้อสิไปอุดรเด้อจัดจุแน่ครับเดี๋ยวจัดให้นะครับต้องรอตี 3นะผมกินตอนตี 3เพราะว่ามันค่าพอดีนะครับพี่เอ็ม ยังเนี่ยมองคัน
ใคร พี่เอ็มผมอกหักต้องทำไง
ก็ทำใจดีครับคิดว่าตัวเองมีข้อดีอะไรถ้าไม่มีข้อดีอะไรก็สร้างข้อดีนั้นขึ้นมาแล้วก็ พยายามพัฒนาตัวเองนะให้ดีขึ้นนะครับผู้หญิงชอบผู้ชายที่มีความคิดให้ตัวเองและเป็นผู้นำนะเราก็มีความสุขหน้าตาอย่างเดียวไม่ได้นะจริงๆมันก็ต้องมีความที่เป็นผู้นำแล้วก็คิดต่างแล้วก็มีความสุขคนคิดสบายนะครับมาแล้วสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับโอ้ FC จากสงขลาไกลมากเลยฮะโอ้ดีครับ FC เมืองเลยสวัสดีนะครับพี่เอ็มจูตับหน่อยครับเดี๋ยวจัดให้นะครับเพราะว่าถ่ายไปแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรอลงนะฮะ เนี่ย ตอนนี้โคตรได้5 ขวดแล้วโอ้ใจเย็นนะครับเดี๋ยวน่าจะเมาคนเดียวหรือเปล่าให้แฟนครับโอ้สวัสดีนะครับมาเที่ยวเยอรมนี จะ
โอ้โห
ต้องรับอย่างดีครับผมเดี๋ยวจะมีแผนอยากไปสวิตอยู่ยายอยู่นั่นยายอยู่นั่นรอก่อนว่าถ้ายายอยู่นั่นเดี๋ยวจะไปครับ
น่าไปแล้วมิวนิก
เพราะว่าคิดอยู่ว่าวันหนึ่งแบบถ้าทำอะไรเสร็จหมดแล้วอยากไปนะอยากไปอยู่ตรงนั้นสัก3 เดือนไปดูนู่นดูนี่แล้วก็ไปทำคลิปวิดีโอดีๆให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ จริงๆนะ FC จากนครพนมโคราชสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ FC ฮะ นะครับให้แฟนพี่ทักทายกล้องหน่อยที่ร้านทักทายกล้องหน่อย
เขินกล้อง
FC สกลนครสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเห็นไหมครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับแฟนผมผู้งามไหมครับนี่ครับหลายคนบอกว่าแบบเฮ้ยมีคำถามนี้เลยนะบอกว่าพี่เอ็ม ไอพี่เอ็มแบบว่า แฟนพี่เกาะแดกพี่หรือเปล่าบอกไม่ได้เกาะนะฮะก่อนที่ผมจะมาทำ YouTube อ่ะคือเราคบกันก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะฮะมันก็เกิดเหตุหลายเรื่องฮะ
กัดก้อนเกลือกันกินค่ะเกาะแดกอะไรเรา
<laughs> ครับ <laughs> ไม่มีนะครับก็ทำเพราะว่าเรามีความฝันเหมือนกันด้วยส่วนตัวผมอะผมเป็นคนฝันเยอะอยากทำนั่นทำนี่แต่อยู่ในพื้นฐานความเป็นจริงนะหลายสิ่งหลายอย่างมันเข้ากันเราก็เลยไปกันได้
มันบังเอิญตรงที่บ้านเราใกล้กันด้วย
ใช่ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับเดี๋ยวรอบหน้านะครับเดี๋ยวขอเซตไมค์หน่อยนะอันนี้ทดสอบดูเพิ่งเห่อมาใหม่
บ้านใกล้กัน ต้องจัดแสงใหม่
<laughs> สวัสดีครับครับ เนี่ยโอ้ FC สวัสดีนะครับโคตรได้สวัสดีนะครับโอ้หนองบัวลำพูหนองบัวลำพู บ้านไหนเนาะบ้านไหนเนาะขอดูอุปกรณ์หน่อยอุปกรณ์ก็เยอะครับเดี๋ยวขอจัดอุปกรณ์ใหม่ช่วงนี้อุปกรณ์เพิ่มเติมมาเยอะเลยครับต่อไปก็เป็น
ได้เข้า เข้าที่เข้าทางค่ะ
ครับต่อไปโมไซค์นะครับ สมัครพี่เรียนดอนสมัยก่อนพี่เรียนดอนบอส มีอย่างนี้
พี่แต่ดอนวัดโกพี่มีโจทย์ไหมครับ
มีครับมีโจทย์อยู่ครับแต่ก็เลิกแล้วมัน ก็ทุกคนกลับมาก็เป็นเพื่อนกันแล้วฮะ ผมอยู่หนองคายวะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปนะครับก็เดี๋ยวไปกินริมโขงนะสุดยอดเลยชอบของมากเลยนะฮะ
เดี๋ยวส่งให้
ใครมีเหรอ
นี่
ไหนคนไหน คนไหน
เดี๋ยวแล้ว นี่
อ๋อสวัสดีครับใครเนาะจะ จำจ๋า Channel ครับสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีอ้าวทำไมรู้ครับว่าแฟนผมคนเก่าผมชื่อเหมียวฮะ <laughs> แหมมีเพื่อนแฟนหรือเปล่าฮะ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับทุกคนนะครับ ร้องไห้ร้องไห้ครับก็บ้านใกล้กันเลยครับว่างๆมาแวะมาตัดผมนะครับสวัสดีด้วยนะครับทุกคนนะครับจริงๆนะ วันนี้เบียร์ไม่มีหรอกครับสวัสดีครับไม่มีครับวันนี้ครับต่างประเทศสวัสดีนะฮะ สวัสดีด้วยนะฮะชอบคำว่าจัดไปครับผม <laughs> ผมก็ชอบครับขอบคุณมากครับผมรู้สึกว่าผมมีอิทธิพลต่อทุกคนจริงๆเลยนะ <laughs> ประโยค แก้วโคตรได้ครับผมก็ชอบนะจริงๆมันใครที่เป็นเอางี้ขอถามหน่อยใครเป็นสายเขียวเลยอะพูดกันตรงๆเลยใครเป็นสายเขียวเลยกดหนึ่งเนี่ยกดหนึ่งให้ผมดูเลยเยอะไหมอย่ากดซ้ำกันนะครับผมจะได้เช็คนะครับว่ามีกี่คนสายเดียวกันนะครับเอางี้ใครสายเขียวเอากดหนึ่งกดหนึ่งแล้ว มีไหมมีไหมมีไหมสายเขียวกดหนึ่งฮะ คนแค่เดียวนะฮะภูช่างทองมะ วันนี้เติมยังฮะวันนี้เติมยังนะฮะสวัสดีครับสำบายดีสวัสดีนะครับคุณเอ็มสวัสดีนะครับแฟนสุดๆครับขอบคุณมากนะครับแนะนำอาหารการกินเข้ามาได้นะครับตอนนี้ที่อยากจะพูดกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมสายหื่นเหมือนกันครับแต่ผมหื่นไม่ได้แล้วครับมีแฟนแล้วครับถ้าสมัยก่อนนี่ผมก็อุ้ยเมื่อยเอวไหลครับพี่เดีย <laughs> ผมสายหื่นสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้คุณโควิด สวัสดีครับครับโอ้ชอบใจว่างั้น สายหื่นครับก็ไม่มีแฟนดีแล้วครับไม่มีแฟนดีแล้วครับ <laughs> สายดำครับโอ้สายดำไม่ไหวครับไม่ไหวครับดีดดีดนะไม่ได้ทำอะไรทั้งคืนนะ ก็อยากจะฝากไว้ทุกคนนะฮะต่างๆนะครับว่าที่ผมเดินทางมาทุกนี้ก็ทุกคนด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนและ FC ทุกคนด้วยนะและผมก็จะว่างๆจะมา ไลฟ์สดคุยกับทุกคนด้วยหาเรื่องมาคุยกันนะฮะเพื่อเป็นความ sample กันนะสายเหลืองโอ้ยครับครับมันครับเกินไปสายเหลืองนะฮะแน่นเกิน <laughs> ก็จะหาเรื่องมาคุยแล้วก็ให้ทุกคนได้ร่วมเกมกันหาของมาแจกด้วย เพราะว่าช่วงนี้มีแบบผู้ใหญ่ใจดีหลายคนใช่ไหมอยากแบบว่าเฮ้ย เอ็มอยากแบบเอาของมาแจกหน่อยอะไรเงี้ยในช่วงที่คุยกันนะ ผมว่าพี่เป็นดีเจได้สบายครับแต่ก่อนเคยอยู่ 106.5 เมกะเฮิรตซ์ฮะ <laughs> แต่ก่อน 106.5 เมกะเฮิรตซ์นะเฟชชี่เรดิโอนะฮะแต่ก่อนฉายาผมตักกี้นะครับ <laughs> พี่เขาตั้งให้นะครับสวัสดีครับกินอาหารภาคใต้หน่อยครับเดี๋ยวอาหารภาคใต้เดี๋ยวจะจัดให้นะครับเดี๋ยวกำลังศึกษาอยู่นะฮะพี่ให้ทายว่าผมอายุเท่าไหร่ผมไม่มั่นใจนะครับจริงๆนะ ผมหิวข้าวแต่ไม่มีเงินเอาอีกแล้วครับเอาขออีกเรื่องหนึ่งนะครับไอ้เรื่องทักยืมเงินเนี่ยครับจบให้ผมจะไม่ให้นะครับใครที่ทักมาในเฟซนะครับสวัสดีพี่ต้อมซ่าด้วยครับพากินโชว์ด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างผมบอกให้พี่ไลฟ์สดนะครับผมรอพี่ไลฟ์สดอยู่นะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามต้มซ่าพากินโชว์ด้วยนะครับมารายงานตัวนะครับผมด้วยนะครับมาดูช่องแกด้วยนะครับ <laughs> ก็เป็นช่องที่ดีครับจริงๆนะพี่แกก็เรียนรู้ได้ดีครับตอนนี้คือรอให้แกออกนอกสถานที่อยู่นะครับจริงๆนะคนที่มักเสียงหย่ำก๊วกก๊วกนี่ดีเหมือนกันนะต้องรอดูว่าวันหนึ่งจะได้ featuring กันไหมต้องรอดูให้พี่เขาว่าพี่เขาจะมาหาไหมก็เดี๋ยวจะมาปุ๊บก็จะทำคลิปวิดีโอแบบจะหนักจะเต็มนะฮะส่วนพี่จ่านะครับเดี๋ยว คงจะเร็วๆนี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ให้จ่ามานั่งกินข้าวกินอะไรกันใครเป็นแฟนพี่จ่าด้วยเนี่ยเยอะไหมเนี่ย พี่ให้ดังๆครับกินถูกใจผมครับขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆนะ <sighs> คิดถึงทุกคนนะครับจริงๆเอาครับเดี๋ยว ขอลงจากรายการแล้วนะครับไม่ใช่ขอลงจากไลฟ์สดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะ ไปทำธุระอะไรต่างๆนะฮะวันนี้ sample ครับจริงๆนะขอบคุณทุกคนนะฮะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่แชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย